เฮ็ดจังไดซั่นน่ะ
กี่ไร่โพดย่างไปหาอีกจักหน่อยหาเพื่อพ่อเนาะ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งจักหน่อยหาพ่อ
ไปไปไปยัง
หาพ่อจักโตสองโต
ขากับกินพ่อขา
เออ
โอ้ย
ยังล่ะ
เอา
พากัน
คือบ่แลนน้ำมัว
พากันไปเสร็จไปยังไง
อีหยังคือพวกแท้แท้
ปลาเนี่ยเต็มหนองอยู่เลยนะท่าน
โอ้ย
มันเห็น หามเอ้ยเห็นปลาว่าเป็นพวกกระเทย
โอ้ย
พวกดังโพด
เข้ารอดแล้วท่านเข้ารอดแล้ว
เป็นอีนี่
งมเลยท่านงมเลย งมเลยลงงมเลย
คอยนับหนึ่งคนสามพวกเจ้าพากันลงไปงมเลยเด้อไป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 
ไป
ไปลงเอา
อีนี่มันลืมเอาแฮมา
ปลาเขา
คอยลงเองเลยบ่
ลงไปเลยลงไปลงไป
หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ผู้ใดล่ะ
พวกท่านเป็นผู้ไหน ถึงกล้ามาหาปลาในหนองน้ำนี่
อีหยังพวกคอยก็เป็นคนทำมา
เออ แล้วท่านนะ ผู้ใดน่ะ
ข้าพเจ้าคือเทพาอารักษ์ผู้ที่ปกปักรักษาหนองน้ำและปลาในหนองนี้
โอ้เทพาอารักษ์
ถูกต้อง
มาสร้างวาแต่ว่าบัดนี้
คือเคียวคือมือทำมา
จังหวะ ปลาผู้ใดเนาะครับนี่
ปลานี่เพิ่นมีเจ้าของอยู่แล้วแต่ว่าเจ้าของเพิ่นให้ผู้หาดูแลอยู่ แต่ผู้ว่าเจ้าของเป็นไผ
ผู้ใดครับ
พูดหน้านั่งเหลือมเหลือมอยู่พูดเทวดา
เทวดา บ้า
ผมบ่เป็นได้
ขอเพิ่นแหม
ขอบ่เป็น
นี่ร้องขอเพิ่น
เอ้ย ไม่ได้มาขอมาขอมา
สี่นี่แล้ว
ขอก่อนกันได้
ไม่จะ
มันจะกินพันแล้ว
บ่รู้เรื่อง
นี่แหละทำไมหมอนี่แหละ
ขอปลาก่อน
ที่เฮ็ดหยังก็พ่อเฮ็ด
อีสวัสดีเทวดา
สวัสดีเด้อเทวดาเอ้ยผมขอพระเจ้าเดินทางมาหลายคนมือเนี่ยตั้งใจสิมาหาปลาแต่มาหาเบิ้งมือเบิ้งหาทัว น้องพุ่งหนังน้ำแล้ว อะไร ก็บอกให้พ่อปลาจังโตก็เลยว่าพ่อน้องน้ำน้องนี่ปลายากยากอยู่ก็เลยมาสิมาขอจากเทวดาสมัย
ขอผู้หา
ตามว่าได้ปลาที่ไหน
ท่านไม่ได้ปลามาเฮาเมืองเฮา พวกผู้ค้า1 2 3 4 5 6 7คนเนี่ย
โอ๊ย
7คนเนี่ยโอ้ยขาดโลเลย
ขอ
มันอยู่ตามหายไป
คอขาดโลเลย
จังสังหรอเทวดาเออทำอะไรนี่ตายแล้วเนี่ยว่าทุกคนสำเร็จ
นี่เป็นคำสั่งของท่านท้าวสามเมืองเนาะ
ถูกต้องแล้ว
สั่นกะปลาน้องนี่นะถ้าพวกท่านทั้งเจ็ดคนอยากได้นะข้าพเจ้าก็ได้แพงเนาะ
ไม่อีกวัน
นี่
บ่แพงก็สิเอาเท่านั้นตัว
สิรีบร้อนใจปานนั้นกลับมาดังว่าท่านโอ้ย
มาอีกแล้ว
ปลาน้องนี่ข้าพเจ้าบ่ได้แพงดอกแต่พวกท่านทั้งเจ็ดคนน่ะต้องมีของมาแลกเปลี่ยนนำเด้
เอาอีหยังเนาะของแลกเปลี่ยน
มีของมาแลก
โอ้ซอยแดงนาฬิกานี่นาฬิกานาฬิกา นาฬิกามา
เอาถอดให้เพิ่นถอดให้เพิ่น
อีนี่นาฬิกามาแลกมาเถอะค่ะ
แลกแล้วแลกอะไร
นาฬิกา
แม่นแล้ว
ข้าพเจ้าบ่ได้ต้องการดอก
ต้องการยัง
ว่าเอานาฬิกาที่เอายังซะเทวดา
แขกแขกแขก
ฮะ
มุ่งมุ่งมุ่งแขก
โอ้มุงมุงมุงอีนี่มุงมุงแขกก็มุงมาจากประเทศกาลาเทีย มุงผู้ค้ามีกลางสี่คนก็ได้ กลางสี่คนทุกคนก็ได้ สี่ก็เป็นก็ได้สี่ก็คืนก็ได้
โอ้ยลามกแท้
โอ้
สี่คนแน่นอนคือละสี่คน
โอ้
มุงของท่านนี่ช่างมีประโยชน์จริงเนาะแต่ข้าพเจ้าบ่ได้ต้องการดอก
ของใจดี
เอา ไม่อยากเอาก็บ่เอา
เอายังซะนะ
สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการน่ะก็คือปลายจมูกของพวกท่านทั้งเจ็ดคน
เอาสมุนไปไหน
โอ้ตั้งแต่ปวดปักปวดตัดดังแสดงว่าบ่ทองอยู่
ตัดดังเลยบ่ตายอยู่แต่ขันเมื่อบ้านปาดข้อนี่ตายดิ
โอ้
เฮ็ดไหนสิ
ตัดขาดก็ได้
เอาซะไป
คุยขาดนี่ตายเลย
พ่อ
เฮ้ยอีโสกันอีกแล้ววะเอาว่ามาน่ะ
เอาบอกเพิ่น
นี่เอาอยู่จากเทวดา
โอ้ท่านเอาทั้งเจ็ดคนเลยแม่นบ่
เอาเบิดเทวดาให้เพิ่นเลย
แล้ว
ท่านน่ะท่านเทพา
พระองค์
ข้าพเจ้าฝากท่านจัดการนำเด้อ
ได้เลยเพี่ครับ
ขอแบบเร่งด่วนได้เลยท่าน
ข้าพเจ้าได้เตรียมการมาเรียบร้อย
โอ้ย
ฮะ
ของแถมไป
อีกอีหลีตัว
อยากตัดดังเรียกมาโบรีรอไปช่วย พระองค์พระองค์
ว่าจังไดท่าน
มันคือมีแต่ซิลิโคนว่าเห็นปลายดังเลยนี่
มันกับปลายดังคือกันน่ะนะ
บ่ร้านไหนเนี่ยร้านเดียวกันบ่
ร้านเดียวกัน
เรียกว่าพระครับพระองค์
มันเป็นไปตามกติกาจังสั่นปลาน้องนี่นะพวกท่านสามารถเอาไปได้เลย
เอาไว้เลย
เอาเลย
โอ้บ่ได้ ให้คนละหนึ่งตัวเท่านั้น
ตัวเดียว
ตัวเดียวพอรอ
โตเดียวก็พอแล้วปลาวิเศษ ไปเฝ้าเอา
ไม่บอกเลยไม่บอกเลย
เป่ายิ้มแล้วเนี่ย
สูงก็ขาดแล้วเลยเก็บขา
ไม่บอกว่าคุณแม่ครับ
ท่านเป็นไปตามแผนของ
ตามแผนไม่ได้ก่อนโอ้
คุยยังกันเรา
ผมมีอย่างหรอกท่านเพราะท่านได้ปลาคนที่คนละเป็นบ่
แล้ว
สั่นกันข้าพเจ้าน่ะขออวยพรให้พวกท่านโชคดีเด้อ
สาธุจ้า
โอ้ยจะเป็นดีไหล
พระองค์
เป็นของที่ท่านเทวดาผมก็ครับว่าต้องถึงปากพ่อเลยเนาะ มาจังซี่พ่อต้องขอบคุณเพื่อนอีกแค่เพียงหนึ่ง
ขอบคุณ
ขอบคุณเลยเอ้า เสียใจแล้วมันเทวดา
คุณว่า เก็บผักที่ย่างไว้แท้
เก็บผักจะไปยังรู้ให้ไป
โอ้ เทวดาเพิ่นไปแจ้งกระทำเพิ่นแต่ว่าปลาชุบเนี่ยเอาไปต้มป่นให้ท้าวสามนกิน
เออแม่นบ่ครับ
แต่ว่าป่นปลาต้องกินกับดอกกระเจียว คอยไปหาดอกกระเจียวกันเด้อ
แม่น
ลองดู